นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะมารพลัญจะ โสอิธานิมหาเถโร นะมะสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยังอุปทวัง ชาตังวิทังเสติ อเสสโตมหาลาภัง ภวันตุเม มหาอุปคุตจะมหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทิโยมานัง นโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สเทวกัง สัพพรหมกัง มนุสสานัง สัพพลาภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต สมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มาระวิชยะ นิระพยะ เตชะปุณณตา สะเทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายพันธนัง อธิฐามิ ปะไอยิสุตัง อุปัสสอิ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตังพุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตังสมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมะนมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยังนะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิถีชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมามะ กัจจายนะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตโมโหติ โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพลาภา สทาโสถิภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถิลาภัง ภวันตุเม สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาสีวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสีวลีเถโร ลาภังเมเทถะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ด้วยอำนาจบารมีพระอุปคุต พระสังกัจจายน์ และพระสีวลี ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้สร้างสั่งสมมา อันได้แก่ บุญจากการสวดมนต์ก็ดี จากการนั่งสมาธิก็ดี จากการให้ทานก็ดี บุญจาก ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จงเป็นพลวปัจจัย ส่งผลและดลบันดาล ให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าต่อไปนี้ จงสำเร็จเป็นจริง ฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการ